หน่อยขอหน่อย
ส่งเลยเหลือ10 วิลูกสาว
ว้าย
9 วิ
โอ้ยขอบคุณค่ะโอ้
สามวัน
ยขอบคุณค่ะอะไรคูณสามมังกรมังกรมังกร
ลูกสาวส่งได้เลยนะไม่ทันแล้วคุณสอง
มังกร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  โอ้ไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทันคุณสาม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ไม่ทันหยุดส่งก่อนลูกสาวหยุดส่งก่อน
โอ้ ย
ไม่แต้มหน้า
แต้มหน้าอะไรล่ะ
ไปครั้งหน้า
อ๋อคะแนนอยู่ตรงไหนอะอ๋อตรงนั้นเหรอมองไม่ค่อยเห็นอยู่ตรงไหน
เหรอโอ้ยแรงเหรอ
เดี๋ยวคะแนนอยู่ตรงไหนอะสีไหนอะอ๋อสีอ๋ออันนั้นน่ะเหรอ
ดับมั่น
อ๋ออยู่ตรงนั้นเหรอ
กล้า ดับมั่นหน่อยสิ ดับมั่นหน่อยสิ แล้วก็เดี๋ยวก็โหยหวนอย่างเมื่อกี้อีก
คะแนนอยู่ตรงไหนอะสีฟ้าฟ้าเหรอไหนอะอ๋ออยู่ตรงนู้นอ๋อมันอยู่ไกลมองไม่เห็น
เหรอ
ทุกคนส่งขอให้มิดหลอดหน่อยทุกคนส่งอีกทุกคนส่งอีก
ขอบคุณนะคะ
ทุกคนขอประวานตัวหนึ่งทุกคนขอประวานตัวหนึ่ง
ขอประวานให้คุณแม่ได้นะคะลูกสาวใครมีประวานส่งให้คุณแม่หน่อย
ทุกคนขอประ วาน ขอประวานตัวหนึ่ง
นะขอบคุณนะคะ
เอาอีกพี่สตางค์ช่วยหนูด้วยเร็วพี่สตางค์ช่วยหนูหน่อยเร็ว
ตางก็บอกว่าเก็บไว้ทำศัลยกรรม
พี่สตางค์มาช่วยหนูด้วยเร็ว
โอ้ตางยังไม่ตื่นยังไม่หลับเหรอ
เร็ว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  เดี๋ยวหลับอะไรอ่ะเพิ่ง3 ทุ่มครึ่งมันใครจะรีบนอนเร็วขนาดนั้น
แม่ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
FC เอาไป FC ดีกว่า
หยุดส่งก่อนก็ได้ เอาไว้คุณสาม
ควรไปบวชนะถ้าจะแพ้เยอะขนาดเนี้ย
แม่ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ คุยกับตัวเองหรือเปล่าคะ
<laughs>
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะเปิดการมองเห็น
ฮะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนหนูอยากได้ปลาวาฬจังเลยอ่ะใครใจดีส่งปลาวาฬให้หนูบ้างสิ
พอแล้วลูกสาวยังไม่ต้องส่งนะคะ100 คูณ 3ก่อน นะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ทุกคนค่ะ
นะขอบคุณที่แชร์วิดีโอนะคะขอบคุณ
แม่เดินไปทางไหน
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
คะแนนแม่อยู่ตรงไหนอะ
เหรอ ก็อยู่บนหัวนั่นแหละ
<laughs>
เก่งนะ
คะแนนแม่อยู่ตรงไหนอะ
เหรอ
มันไม่ค่อยเห็นเนาะ
เหรอ
สีอะไรอะสีฟ้าฟ้าตรงนั้นเนาะ
เหรอ
ตรงริมริมอะตรงขอบขอบอะเหรอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ มีใครปาดหน่อยสิคะ
เอาไว้ส่งตาหน้าเถอะคูณสามมาเลยเอาอย่าจะแพ้แบบสมศักดิ์ศรีหน่อย อย่ามาปาดตอนนี้น่าเกลียด
เว้ยเว้ยดูพูดเก่งนะ ให้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
มีคนบอกว่าแพ้จนเพี้ยน
ขอบคุณแล้ว อันนั้นพ่อมึงค่ะไม่ใช่กูค่ะ พ่อมึงหรือเปล่าแพ้แม่มึงอะโดนตีนแม่มึงแพ้โดนเพี้ยน
มีคนบอกว่าแพ้จนเพี้ยนมีคนบอก
มึงต้องตื่นก่อน
อ่ะเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนชิงช่องก่อน
อย่าหลับลึก สวัสดีค่ะ ให้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ กล้าเอากูเพี้ยนไม่เคยจะตื่น ให้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์คุณแม่หน่อยนะคะใครไม่มีของขวัญก็กดไลค์กดแชร์อย่างเดียวก็ได้เคาะหน้าจอให้คุณแม่ก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปโรงเรียนค่ะลูกสาวไปเลี้ยงขนมเนาะเอ้ยข้าวเหนียวหมูกับ ข้าวเหนียวหมูกับข้าวเหนียว ปิ้งอ่ะ เอาของขวัญไปแลกเนี่ยให้น้องๆ พอดีลูกสาวให้มา400ละ แล้วขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ กด นี้จอก็ขึ้นนะ กดหน้าจอ นะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ภารกิจคูณ3ลูกสาว ของขวัญกี่แต้มไม่รู้ เดี๋ยวรอคูณ3ก่อนลูกสาว จะพึ่งลูกสาวรอแป๊บหนึ่งอย่าพึ่งลูกสาวอย่าส่งเยอะ18 ดอกลูกสาวคนละดอกอย่าส่งซ้ำลูกสาว ถ้าภารกิจเงี้ยคนละดอก18 คนค่ะคนละดอก18 คนอย่าส่งซ้ำลูกสาว มันจะมีผลนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ เหลืออีก3 ดอกลูกสาวเหลือ2 ดอก เหลือ2 ดอก เหลือ2 ดอกลูกสาวขอบคุณค่ะอย่าส่งซ้ำลูกสาว บรรลุเป้าหมายแล้วหยุดส่งก่อนค่ะหยุดส่งก่อนลูกสาวหยุดส่งต้องหยุดส่ง ต้องรอให้มันคูณก่อนค่อยส่ง แล้วขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ แฮร์รี่บรรลุยังไง แฮร์รี่ลูกสาวหยุดส่งก่อนค่ะ
โอ้ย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 
แฮร์รี่
ทุกคนอีก3 คนทุกคนอีก3 คน
ยังไม่บรรลุเหรอ
ทุกคน3 คนค่ะ2 คน2 คน2 คนอีกคนนึงอีกคนนึง ขอบคุณค่ะ
บรรลุแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะเปิดการมองเห็นขอบคุณค่ะส่งได้เลยค่ะ30 วินะคะคูณ3ถ้าใครมีของขวัญส่งให้ตอนนี้เลยนะคะลูก
ทุกคนคะแนนคูณ 3 ค่ะทุกคนคะแนนคูณ3
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะส่งตอนนี้เลยนะคะลูกสาวไม่ต้องรอปาดค่ะ
ทุกคนขอของขวัญชิ้นใหญ่หน่อยค่ะคะแนนจะคูณ 3
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
โอ้โหค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะใครมี
ชื่อพี่อะไรวะเนี่ยเจดาเหรอเอ้ยเขาชื่ออะไรวะดาดาวะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยโอ้ยเขาสู้เขาสู้ว้าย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 
ขอบ คุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
ว้ายทุกคน ทุกคน
ขอบคุณนะคะคุณสามขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ทุกคนเขาสู้
ขอบคุณค่ะ
โอ้ตายแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ว้าย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยยอมนางไปเถอะตอนนี้นาง6,000
<laughs> ขอบคุณนะ เนี่ยลูกสาวมาเลยเห็นไหมบอกแล้วที่ให้ประวานเมื่อกี้เนี่ย
เหรอ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
ทุกคนสู้หน่อยได้ไหมอะสู้ไหวไหมเนี่ย
ดับม่านเขาบอกดับม่าน
ทุกคนสู้ไหวไหม
เขาบอกดับม่านเขาบอกเงี้ย
ทุกคนสู้ไหวไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ทุกคนสู้ไหวไหมช่วยหนูหน่อยสู้ไหวไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
7,000 สู้ไม่ไหวเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนสู้ไหม2
ขอบคุณ
นาที2 นาทีทันอยู่
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะลูกสาว
สู้
ขอบคุณค่ะ
สู้เราต้องสู้สิไปไหนหมดอะเจ๊ดาเจ๊อะไรคือเมื่อกี้ปะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
เจ๊มาช่วยหนูหน่อยเร็ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
มาช่วยหนูหน่อยเร็วมาช่วยหนูหน่อยเร็ว
ไปเมืองขวัญไปให้แม่หน่อยนะคะลูกสาวขอบคุณค่ะ
สู้ไหมอะ ทุกคนเจ๊จอเล่นแต่เยอะตาด
ขอบคุณ ไม่แต่เยอะตาแล้วค่ะ
เขามี FC เขามี FC เขามี FC
ให้ขอบคุณนะคะแล้วอยู่กับชี
ให้ชนะบ้างก็ได้อะ
เว้ย ให้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ทุกคนขอของขวัญหน่อยค่ะส่งมาเถอะ ชนะไม่ชนะก็สู้ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ทุกคนไป
ขอบคุณ
ชนะไม่ชนะเราก็สู้สู้ให้มันหมดเวลาไปก่อน ไปเราต้องสู้เนี่ยกุหลาบคนละดอกสองดอกอะไรก็ส่งมาเถอะไปฮึดฮึดฮึดสู้
ไอ้ช่องคะแนนอยู่ตรงไหนอะช่องคะแนนตรงนั้นอยู่ตรงไหนมองไม่เห็นเลย ช่องคะแนนอยู่ตรงไหนน่ะ
แรงเนาะ
ฮะ
แรงเนาะ แรงเอาคืนเหรอคะ
ช่องคะแนนอยู่ตรงไหนน่ะรู้มันห่างเยอะนะ
ปาวานมาค่ะมีคนบอกปาวานมามีคนบอกปาวานมาเร็วทุกคน50 วิยังทันอยู่ปะเติมเหรียญมา
ลูกสาว
ไปเติมเหรียญมาสู้สู้สุดใจ
ขอบคุณค่ะ
สู้สุดใจไปแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ทุกคนสู้สุดใจ
ขอบคุณนะคะคนเริ่มมาแล้วนะคะเริ่ม300 400 800ไหวหรือแพรรี่
คนสู้สุดใจปะ
ถ้า800นี่แพรรี่ไม่ไหวนะคะ ก็รู้อยู่
ไม่ไหวก็ไม่ไหวก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยค่ะ ไม่ได้ว่าอะไรเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ชนะไปหลายตาแล้วนะนี่เพิ่งชนะเราจะรอบที่สองเองนะ
ไม่ใช่แต้มของขวัญอยู่ตรงไหนนะมองไม่ค่อยเห็นเลย เลขอะไรน่ะเลขอะไรข้างหน้าน่ะเลขอะไรข้างหน้าน่ะ
ฮะ
ตาไม่ค่อยดี
เลขสอง
อ๋อเลขสองเหรอโอ้ยห่างเยอะเนาะ นะขอบคุณนะคะ
ตาจ้อมั่นมาก
ขอบคุณก็ไม่รู้นะ
แหม FC มาแล้วปากดีเลยนะ
ก็ไม่รู้นะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ
FC มาแล้วปากดีเลยนะ
ให้ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไลฟ์ที่โรงเรียนค่ะเอาขนมไปฝากน้อง นะครับขอบคุณค่ะ
อืม
นะขอบคุณนะคะขอบคุณ
แพ้เถอะ7,000ให้นางชนะไปเถอะ
<laughs>
อะไรคะคือดีใจชนะอย่างเงี้ยเหรอ
บ่าวส่งท้ายไง ต้องคำรามค่ะ
<laughs>
ต้องคำรามค่ะ
โอ้โหดูเสียงชนะ มีคนบอกว่าฝากน้องหรือเปย์ผู้ชาย
ก็ไม่รู้นะเอาที่สบายใจเลย แล้วแต่จะคิด
โทรหาผู้ชายเลยได้ของขวัญเยอะแล้วโทรหาผู้ชายเลยปะ
ไม่เอาค่ะ แม่ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โทรบอกว่ามึงกู PK กับแพรรี่กูได้เงินแล้ว
ไม่เอาค่ะไม่โทรค่ะ แม่ขอบคุณนะคะ ขอหน้าจอให้คุณแม่หน่อยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอหน้าจอคุณแม่แต้มนะคะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอของขวัญหน่อยค่ะ
แม่ขอบคุณอย่าเพิ่งส่งของขวัญชิ้นใหญ่นะลูกสาวนะขอบคุณค่ะรอแป๊บหนึ่งคนจะดูเริ่ม400ละมันจะเปิดการมองเห็น โอ้ยทำไมจำกัดคุณแม่ไม่ได้กลัวตรงนี้เลยนะ แม่ขอบคุณขอบคุณ แม่ขอบคุณท่านผู้ติดตามนะคะขอบคุณค่ะ แม่ขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ทุกคนขอของขวัญหน่อยนะคะ2,400 คน
กี่พันเนี่ย กี่พันนะ2,600
2,000
แต้มจะคูณ3ไปแล้วลูกสาวถ้าใครไม่มี
ทุกคนขอของขวัญหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ใครใจดีส่งของขวัญให้หนูหน่อยนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ กี่ดอก
18 คนนะคะ18 คน
รอแป๊บ18ดอกลูกสาวคนละดอก18คนนะคะอย่า
18 คนค่ะขอ18 คนค่ะคนละ 1 ดอกพอนะคะ 18 คน
8 คนอย่าส่งซ้ำนะคะอย่าส่งซ้ำ
18 คน18 คนส่งมาค่ะ 18 คนนะคะ18
คน
คนนะคะ
บรรลุแล้วค่ะบรร
คนละ 1ดอกคนละ1ดอก
ลุยังคะ
ยังเลยค่ะ
บรรลุแล้วค่ะ
ยังเลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะพ
ขอบคุณ ลูกสาวหยุดก่อนลูกสาวหยุดส่งก่อน
ี่คนนี้ส่งให้เยอะเลย พี่คะแนนคูณ3ส่งให้หนูหน่อยนะพี่อะไรชื่อดาดาพี
ขอบคุณสามส่งได้เลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณสามส่งได้เลย
่คะแนนคูณ3 เนี่ยขอของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะลูกสาว
ขอของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งค่ะขอของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่ง
ส่งได้เลยนะคะลูกสาวไม่ต้องรอปาดค่ะ
19 วิ19 วิ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
ทุกคนขอของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่ง
นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
14 วิ 14วิไม่มีไม่โอ้ยขอบคุณค่ะยังพอได้ขอของขวัญชิ้นใหญ่หน่อยค่ะ14
ขอบคุณ
วิ14วิ 14
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
6 วิ6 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 วิขอบคุณค่ะ5วิ 4วิ 4วิขอบคุณ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณสี่วิลูกสาวสามวิขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยไม่ทันเขาแล้วเขาไป1,600แล้วว่า
คุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
FC เขาครึ่งมาของเรามันอ่อมแล้วว่า
ขอบคุณ
<laughs> ของเรามันเริ่มอ่อมแล้วว่าเริ่มส่งกันไม่ไหวแล้วว่า
แม่ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอของขวัญหน่อยค่ะคุณตาลสอทอยงยศสิบโทยงยศช่วยหนูด้วยไปแล้ว
ขอบคุณ
ช่วยหนูหน่อยอุ้ยพี่จันยาส่งช้าไปอ่ะเมื่อกี้คะแนนคูณพี่ไม่ส่งอ่ะ เมื่อกี้คะแนนคูณน่ะ เมื่อกี้คะแนนคูณน่ะ
แม่ ขอบคุณค่ะ
ขอมังกรพ่นไฟอันหนึ่งสี่ขอมังกรพ่นไฟอันหนึ่งได้ไหมคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
พี่น้ำเพชรขอบคุณค่ะ
ส่งได้นะคะลูกพอหยุดส่งก็ได้เขาชนะไปสิ
มังกรพ่นไฟอ่ะขอมังกรพ่นไฟ
เอาไว้คุณสามลูกสาวไม่เป็นไร
เติมเงินไม่ได้แม่ระบบติดขัดโอ้เนี่ยพี่คนนี้ส่งให้เยอะมากขอบพระคุณพี่ขอบคุณมากค่ะแค่นี้ก็ขอบคุณมากแล้วนะคะ พี่หนูขอมังกรพ่นไฟอันนึงเร็วคะแนนหนูห่างจากเขาแค่500เอง
แม่ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอมังกรพ่นไฟฉ่ำๆสักอันนึง
ขอบคุณนะคะลูกสาวขอบคุณค่ะ
ได้ไหมคะ
ขอบคุณนะคะ
ได้ไหมคะได้ไหมคะ
ที่ความใจคุณแม่ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
หนูแพ้แล้วคนส่งของขวัญให้หนูเติมเงินไม่ได้จบ
ตอนนี้ก่อนจะมาแข่งขันก็โอนตังให้เขาสัก50,000ให้เขาซื้อของขวัญ
<laughs> แหมชนะแล้วปากดีแล้วนะเดี๋ยวนี้นะพอเริ่มคะแนนพอเริ่มแบบพอเริ่มคะแนนเริ่มเยอะแล้วเริ่มปากดีนะเราอะ
เอาเรื่อง
ปากดีนะ
เอาเรื่องจริงเนี่ย
ปากดีนะเราว่า
ให้เขาได้เดือนละหมื่นสัก 20
เออเริ่มปากดีเริ่มมีปากมีเสียงเริ่มแบบจะชนะนะเริ่มปากดี
FC เริ่มมาแล้ว ฝากกดไลค์ก็แชร์หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ทุกคนทุกคนขอของขวัญหน่อยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ทุกคนยังสู้ได้อยู่ทุกคนทุกคนปาดให้หนูหน่อย
ขอบคุณนะคะ
ทุกคนจ๋า400คะแนนเองขอของขวัญหน่อยค่ะ400คะแนนเอง เริ่มมีเสียงเริ่มมีเสียงแล้วไงชนะแล้วไงทุกคน 40วิ40วิ40วิ
ขอบคุณครับ
โอ้ย 40วิช่วยหนูหน่อยไปเร็ว40วิ
ขอบคุณ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอของขวัญหน่อยค่ะขอของขวัญหน่อยปาดให้หนูหน่อยปาดให้หนูหน่อย อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยเขาปาดแล้วลูกสาวเขาปาดแล้วลูกสาว
ปาดให้หนูหน่อย ปาดให้หนูหน่อยปาดให้หนูหน่อยขอบพระคุณค่ะปาดให้หนูหน่อยปาดให้หนูหน่อย
สาว บอกเขาขายก็แม่หน่อยเขาปาดลูกสาว
พี่ดำเพชรขอบคุณค่ะ
อีก30 วิ ให้ขอบคุณนะคะ
เขาชื่ออะไรวะเจ อะไรวะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เจอีอ่านว่าอะไรวะ เจเหรอเจดาเหรอ
ขอบคุณค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยจะแพ้แล้วช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อยปาดหน่อยปาดหน่อย
ขอบคุณนะ ลูกสาวเหลือ15วิลูกสาวเหลือ15 วิ 15 วิ
ทุกคนปาดหน่อยทุกคนปาดหน่อย 10 นาที10นาทีปาดหน่อย
15วิ ไม่ทันแล้วลูกสาวไม่ทัน
โอ๊ยขอบคุณค่ะ โอ๊ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ๊ย
ไม่ทัน
เจดาเจด้าหรือเปล่าเจด้าเหรอฮะเจด้าเหรอ
ไม่ทัน
เจด้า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  แหมได้ไป7,000กว่าเมื่อกี้ก็คือพอแล้วมั้งพักเถอะ
ไม่ใช่ฮะคนดูกี่คน
คนดู10คนตอนนี้เหลือ10 คนละ
เรื่องจริงเลยนะคนดูเท่าไหร่
10คน
เอาเรื่องจริงได้คนดูเท่าไหร่เราไปถามเขาดูดิ
<laughs> คนดู19คนจบ
1,900
19
อันนี้แค่300หักแต้มห่างแค่500เอง
มีคนบอก
ขอบคุณลูกสาวนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ช่องหนูเขาเน้นดูค่ะเขาไม่เน้นส่ง
แม่ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ แม่ขอบคุณนะคะลูกสาวนะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ใครไม่มีไม่เป็นไรนะลูกสาวนะเคาะหน้าจอให้คุณแม่ละกันเป็นกำลังใจให้คุณแม่หน่อยนะคะ
พุทราเชื่อมค่ะ
เคาะหน้าจอ เคาะหน้าจอมันก็จะเป็นแต้มลูกสาว ไม่มีไม่เป็นไรค่ะ
ชอบกินพุทราไทยเชื่อมมันอร่อย
นะขอบคุณนะคะเคาะหน้าจอให้คุณแม่มันก็จะเป็นแต้มไงลูกสาวไม่ต้องส่งของขวัญก็ได้ นะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
แต่แม่เชื่อไหม หนู PK กับแม่หนูยังพอชนะแม่บ้างนะ แต่ถ้าหนู PK กับผู้ชายหนูไม่เคยชนะผู้ชาย
ให้ผู้ชายหมด
EFC ช่องหนูมันย้ายไปช่องผู้ชายหมด
<laughs> ใช่
จริง
ใช่
หลังๆก็เลยไม่ขึ้น PK กับเด็กผู้ชายอีกเลยพอพัก มันไม่ตื่น FC มันไม่ตื่นกัน ไม่เคยชนะผู้ชาย
จะกล้าเมาส์
เจ๊มันย้ายไปส่งให้ผู้ชายกันหมด พักเลยตั้งแต่นั้นพอเลิก
แรงเนาะหล่อนก็แรงเนาะ มันด้วยความสมัครใจของเขาแพรรี่
มันไม่ได้ค่ะเราอุตส่าห์แบบเอาผู้ชายมาขึ้นให้ แหมแทนที่จะส่งให้เรา นี่ให้เราแพ้ผู้ชายขายหน้าขายตา
เราอย่าไปคิดเยอะสิ
ไม่ได้ค่ะ เสียหน้าหมด
ส่งเขาก่อน 10 ดอกลูกสาว10 ดอกไม่เสียน้องเสียหน้าอะไรหรอก แล้วแบ่งปันให้น้องๆเขาไม่ใช่รวยเหมือนแพรรี่นี่
อืม
นะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เหลืออีก2 ดอกลูกสาวขอบคุณค่ะเหลืออีกดอก นะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่น้ำเพชรค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแต่ของขวัญจะคูณ3แล้วลูกสาวนะใครมีก็เปย์นะคะใครไม่มีก็คือเคาะหน้าจอยคุณแม่พอแล้ว นะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ใครมีก็เปย์นะคะใครไม่มีมาส่งช่องนี้นะคะ
อ๋อใจได้170,000แล้วโอ้ยขอบคุณค่ะเคาะหน้าโอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
คะแนนคูณ3นะทุกคนเตรียมเลย
คุณสามสิบวิลูกสาวขอบคุณค่ะขอบสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ ใครเป็นของขวัญเปย์คุณแม่ได้นะคะคูณ3ใครไม่มีเคาะหน้าจอยคุณแม่นะ
คะแนนคูณ3 นะคะทุกคนขอของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
คะแนนคูณ3ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
คะแนนคูณ3ค่ะทุกคนคะแนนคูณ3 20วิคะแนนคูณ3 20วิ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเหลือ17
ขอของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่งมาเลยส่งมาเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอีก10 วิลูกสาวอีก10 วิอีก8 วิ
ของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งนะคะทันไหมดันไหมได้ไหมไม่ได้ค่ะ
5 วิ 5 วิ5 วิลูกสาวอีก3 วิ อีก3 วิอีก1 วิเอ้ยขอบคุณ
ว้าย โอ้ยพี่คนนี้ส่งให้เยอะอ่ะ
ไม่ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ อะไร
ไม่เขาส่งให้เยอะเกินเกรงใจเขาไม่อยากPK ละ
รู้สึกกล้าเมาส์
จริงเขาส่งให้เยอะจะส่งอยู่คนเดียวเนี่ยมีพี่คนนี้แหละที่ส่งของขวัญชิ้นใหญ่ให้อ่ะ เขาส่งให้เยอะแล้วอ่ะ ไม่แล้วเรารู้เรารู้ไงเพราะว่าเราเคยเปย์ให้ผู้ชายแบบเนี้ยถ้ามันแบบมันต้องผูกกับบัญชีอ่ะมันเสียดายตังค์
เหรอ แอป
จริง เขาส่งเยอะเกินนะเขาส่งให้หลายรอบแล้ว
ผมว่าส่งช่องนี้มันก็ได้นะคะพรุ่งนี้จะไปเลี้ยงขนมน้องที่โรงเรียนค่ะ
เลี้ยงขนมน้องแต่ก่อนจะถึงขนมน้องนะถึงขนมผู้ชายก่อนนะ
เขาเกรงใจอ่ะ หล่อนจะไป พูดอย่างนั้นแพรรี่บางครั้งเราก็ต้องตื่น
ก่อนจะขั้นตอนขนมจะถึงน้องอ่ะคืนนี้ก็ถึงผู้ชายไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็เหลือก็ถึงน้อง
หลา ดีน้องยังได้ถึงค่ะ ดีไม่รู้ว่าถึงอะไร ไม่อยากจะตื่น ถึงตัวฮา
ก่อนจะถึงขนมน้องนะคืนนี้มีขนมน้าค่ะ
ไม่เอาค่ะ
คืนนี้มีขนมน้า
ไม่มีอะไรปิดบังอยู่แล้วทำมาก็ไลฟ์ให้ดูค่ะ ไม่เอบ
เออ
ซ่อนกินค่ะ
นะพรุ่งนี้ขนมน้องแต่คืนนี้มีขนมน้าแน่นอน
ผู้ชายมาก็จะไลฟ์สดให้ดูอยู่แล้ว ได้สไตล์ชีวิตเรา ไม่มีปิดบังค่ะไม่มีการแอบกลิ่นค่ะ
แม่เดี๋ยวหนูพอแล้วนะเกรงใจ FC เขาตอนนี้พอละ PK
โอเคโอเคโอเค
เออคุยเล่นๆนะหนูไปไลฟ์เดี๋ยวหนูกลับช่องคุยเล่น
โอเคโอเค
เขาส่งให้เยอะแล้วเกรงใจเขา
เฮ้ยแรงแหมก็ลงไลฟ์ก็ทักหาเขาสิแล้วก็โอนเงินให้คืนให้เขานะก็จบ
เดี๋ยวคืนนี้เขาทำไมล่ะ
ถามว่าพี่บทไปเท่าไหร่เดี๋ยวช่วยจ่ายครึ่งนึง
โอ้ยไม่
เหรอโอเคค่ะโอเคค่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
แล้วเจอกันใหม่โอเค bye bye ค่ะ
จ้าจ้า
bye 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 ค่ะ